Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรัก แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคม 2567 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ Energy พฤษภเป็นอย่างไร Queen of Swords โอ้อยากที่ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ Seven of Pentacles Page of Cups The Fool และ Wheel of Fortune นะคะ เรื่องราวของพฤษภนะคะ ในช่วงนี้คุณเป็น energy ของคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะคะ คืออยากที่จะเป็นอิสระจากบางอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะอยากเป็นอิสระจากความทุกข์ความเศร้าความเสียใจก็ได้นะคะ เพราะว่าในที่สุดเนี่ยคุณอยากที่จะปลดปล่อยปลดเปลื้องนะคะ ในเรื่องของความเศร้าเสียใจแล้วก็ก้าวไปสู่ สิ่งใหม่ๆนะคะ โดยที่คุณก็อาจจะยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอย่างไร สิ่งใหม่จะดีไหม คุณอาจจะต้องตัดสินใจนะคะ ระหว่างสองสิ่งนะ นั่นก็คือ ตัดสินใจระหว่างสิ่งที่ผูกพันมานานลงทุนลงแรงอะไรแบบนี้นะคะ แต่ในใจของคุณอาจจะรอใครสักคนหนึ่ง นะคะ รอคนที่ใช่ก็ได้นะ ทีนี้ก็จะมีคนที่แบบเหมือนกับว่า energy ใหม่ๆเข้ามาไหมก็เข้ามานะคะ คนที่มีอายุน้อย คนที่แบบว่า ส่งข้อความหาคุณอะไรแบบนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของ Wheel of Fortune นะคะ เป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ว่ามันจะต้องถึงเวลาที่จะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ สิ่งเก่าๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องถึงเวลาต้องเปลี่ยน ต้องมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเกิดแบบเหมือนกับว่ามีสถานการณ์มาทำให้คุณจะต้องตัดสินใจ นะคะ แต่ว่าคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ คุณเลือกที่จะก้าวเดินไปสู่เส้นทางใหม่ๆซะมากกว่า นี่ก็คือใน energy ของพฤษภ ต่อไปนะคะ เราจะไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไร เขาคนนั้นอู้เจ็ดไม้เลยนะคะ มีอะไร energy ของการปกป้องตัวเอง protect ตัวเองนะคะ หรือว่าการปิดกั้นบางอย่างนะคะ Eight of Wands Three of Cups The Sun นะคะ แล้วก็ Knight of Cups ในส่วนของเขานะคะ เขาอาจจะถูกปิดกั้นก็ได้นะคะ แล้วก็คือมันเหมือนกับ ตัวเขาเองนะคะ อาจจะมีเป็น energy ของการที่ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่า เอ๊ะเขาเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ เพราะว่าในเนี้ย มันเหมือนกับเคยเจอกับ ความสัมพันธ์ที่อาจจะ เป็นมากกว่าเพื่อนนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีความชัดเจนอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่มีวัยต่างกันนะ แล้วก็เป็น energy ของคนที่มีความโรแมนติก ที่เขากำลังจะ ยื่นถ้วยให้กับใครสักคนหนึ่งนำความรักไปมอบให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะณที่นี้เนี่ยที่เห็นชัดเจนก็คือเป็น energy ของธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก นะคะ แล้วก็ธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนู เอาละและนี่ก็คือ energy ของเขาคนนั้น เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้ม ให้กับพฤษภกันนะคะ ว่า มีสถานการณ์และแนวโน้มอะไร ในช่วงนี้นะ The Chariot ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะคะ ความแตกต่างการเดินทางต่างชาตินะคะ ชาวกรกฎนะ Five of Cups King of Cups ธาตุน้ำเยอะจัง มีธาตุน้ำกับธาตุไฟโดดเด่นมากๆนะคะ Knight of Wands Page of Cups อีกแล้ว และนี่ก็คือ Four of Swords Four of Cups ดูสถานการณ์คุณอาจจะเบื่อหน่ายเซ็งอะไรบางอย่างด้วย Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็อะไร The Sun Nine of Cups เอาละ แต่ก็ในที่สุดก็คง มีความสุขแหละนะคะ ในเรื่องของ ชาวพฤษภนะคะ ทีนี้เนี่ย การเริ่มต้นใหม่ๆ การขอโอกาส การให้โอกาสใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ดูแลอบอุ่น ห่วงใยอ่อนโยนอะไรเงี้ย มันไปเกิดใน part อดีตนะคะ มันเหมือนแบบ มันได้ผ่านเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วอะในเรื่องของการที่ใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาในชีวิตคุณอยากเริ่มต้นกับคุณนะคะ คุณก็ดูมีความสุข happy เขาก็อยากดูแลใจใส่หรือว่ามีการช่วยเหลือ มีการ support กันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของ กำลังกายกำลังใจสิ่งของ นะคะ พวกนี้ ก็ดูมีความสุขนะคะ ต่อไปแล้วเป็นอย่างไรนะคะ มีในเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการเดินทางได้นะ เช่น คุณอาจจะมีการเดินทางจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงว่าจะมีใครสักคนเดินทางมาหาคุณ คุณเดินทางไปหาใครอะไรเงี้ยนะ แล้วมันก็เป็นหนทางที่คุณจะประสบความสำเร็จด้วย แต่บางทีอาจจะดูยากสักหน่อยนะคะ อาจจะดูว่าในการเดินทางกว่าจะฝ่าฟันไปได้อะไรเงี้ยนะคะ มี2 energy ที่เข้าหาคุณ คนหนึ่งมีเสน่ห์มากๆเลย เป็นชาวธาตุไฟ นะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ดูน่ารักอ่อนโยน เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ เขาสองคนนะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าอยากที่จะ เข้าหาคุณ นะคะ ทีนี้เนี่ย แล้วจะเกิดอะไรขึ้น คือ energy ใหม่ๆ มันก็ดีนะ คุณก็ดู happy นะคะ แต่คุณอาจจะคิดว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยใช่หรือเปล่า เพราะว่า Five of Cups เนี่ยเป็นอะไรที่คุณมาหวนรำลึกถึงอดีตอีก คุณดันไปนึกถึงอดีตที่มันเคยดีต่างๆ การระลึกถึงนะคะ energy เก่าๆอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้คุณเบื่อหน่ายเซ็ง บางทีสิ่งใหม่ๆก็ happy ดี แต่มันก็ไม่ใช่อ่ะ มันคุณรอใครสักคนหนึ่งที่ใช่ที่สุด นะคะ คุณรอไปอย่างเบื่อหน่ายเซ็ง มีหลายๆคนเข้ามาคุณคิดว่า เออ คนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ใช่ คนที่คุณน่ะรอคอยปรารถนา เขาก็ดูไม่สนใจคุณ ส่วนคนที่ เขาสนใจคุณ คุณก็แบบมันมีความรู้สึกว่า เออ มันก็ยังไม่ค่อยเติมเต็มก็ได้นะคะ คุณก็เป็นช่วงเวลาที่แบบโอเค ก็ต้องมานั่งเยียวยาตัวเองกับเรื่องราวของอดีตเก่าๆอีกเหมือนเดิม ทีนี้เนี่ย Nine of Cups อะ แต่ว่าคุณก็ปลดเปลื้องได้จากปัญหานะคะ ในที่สุดอะคุณก็เหมือนกับว่าโอเค ตระหนักรู้ว่าเราก็สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้นะคะ เติมเต็มความสุข ให้กับตัวเองได้อะไรแบบนี้เนาะ ก็อยู่แบบ happy เลยโอเค ใครจะมาใครจะไปอะไรเงี้ย ในที่สุดคุณก็แบบ วาง concept นะ วาง mindset ของตัวเองที่จะมีความสุขได้อะนะคะ แล้วก็รอใครสักคน ที่ใช่จริงๆ เติมเต็มคุณจริงๆ นั่นเอง เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู ข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง เขาอยากจะบอกกับพฤษภว่าอะไรเอ่ย ข้อความในใจที่เขาอยากบอก I hope you understand me ฉันหวังว่าเธอคงจะเข้าใจฉันนะ Hold me tight, don't ever let me go กอดฉันไว้แน่นๆ อย่าปล่อยฉันไปล่ะ Hurting you is the last thing I wanted to do. การที่จะทำร้ายเธอมันไม่ได้อยู่ในหัวของฉันเลย At least please stay in my sight. อย่างน้อยก็ให้ฉันได้เห็นได้ส่องเธอบ้าง ว่าเธอทำอะไรอยู่นะคะ หรือจะเป็นคุณที่จะบล็อกเขานะ I feel so guilty for all I have done. ฉันรู้สึกผิดมากๆเลยกับสิ่งที่ได้ทำลงไป เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้วความลับ ที่อยู่ในใจเขาคืออะไรนะคะ เราไปดูความลับที่ซ่อนอยู่ในใจ ของเขา Sometimes I stay awake thinking about you. บางครั้งฉันก็นอนไม่หลับเพราะคิดถึงเธอ I love you unconditionally และฉันรักเธออย่างไม่มีเงื่อนไข It's time for me to heal now. มันถึงเวลาที่ฉันจะต้องเยียวยาตัวเองแล้วสินะ I feel you even though we are apart. ฉันยังรู้สึกถึงเธออยู่เสมอแม้เราจะอยู่ห่างกัน I know I mess up everything. และฉันก็รู้ดีว่าฉันเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างมันพังทลายวุ่นวาย ยุ่งเหยิงลงไป ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้วเส้นทางแห่งความรักของชาวพฤษภมีเส้นทางเป็นอย่างไร Trust your gut. โอ้คุณมีเซนส์สัญชาตญาณที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ จงเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของตัวเองนะ Feel safer in silence รู้สึกจะมีใครบางคนที่นิ่งเงียบ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเอออยู่ในที่นิ่งเงียบ น่าจะปลอดภัยกว่า So much care. ในเส้นทางนี้มีการห่วงใยนะคะ ดูแลเอาใจใส่ดีมาก ๆ เลยนะ Make a decision แต่วันหนึ่งก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจแล้วล่ะนะคะ ตัดสินใจ การตัดสินใจครั้งนี้นะ เลือกตัดสินใจให้ดี เพราะคุณจะลงเอยลงตัวกับคู่รักอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เอาละนี่ก็คือนะคะ คุณสามารถมาเช็คได้นะคะว่าใครคือคู่รักคู่แท้ของคุณนะ ที่คุณจะลงเอยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะความรักของชาวพฤษภโอ้ขึ้นมา2ใบ Very soon จะเกิดอะไรขึ้น We shall meet again เราจะได้พบกันอีกครั้ง โอ้จะมีคุณจะได้พบนะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะ อีกครั้งหนึ่ง commitment คนที่คุณอาจจะเคยมี commitment ด้วย แล้วก็ goodbye ลาจากกันไปนะคะ แล้วก็แบบเหมือนไปแสวงหาสิ่งอื่นๆ อะไรเงี้ยนะคะ แต่ในที่สุดอะก็ต้องกลับมาในการที่จะพบเจอกันนะคะ Happy ever after พบเจอกันอย่างมีความสุขด้วย ต่อไปนะคะเราจะไปดูAngel ที่จะให้คำแนะนำกับพฤษภ Let your friend help you ให้เพื่อนช่วยปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะ กับเรื่องความสัมพันธ์นี้เนาะ engagement เพราะว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้นะ แต่อย่าลืมบอกตัวเองว่า you deserve love คุณคู่ควรกับความรักที่ดี ถ้าเจอความรักไม่ดีทำยังไง free yourself ปลดปล่อยตัวเองออกมาเลย แล้วก็ passion คุณน่ะมักจะเกี่ยวข้องกับความรักที่มีเสน่หา passion เสมอ ทีนี้เราจะไปดูนะคะว่า นี่ก็คือ ข้อคิดสำหรับพฤษภ ข้อคิดคืออะไร Just do it จงทำในสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ Ask for help ขอความช่วยเหลือช่วงนี้นะคะ คุณขอความช่วยเหลือจะได้รับการตอบสนองที่ดี It will be better than what you expected มันจะดีกว่าที่คุณคาดไว้มาก ๆ เลยทีเดียว Mistakes are the stair ความผิดพลาดนะคะ จงเรียนรู้เป็นประสบการณ์นะ Believe in yourself และจงเชื่อในตัวเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของชาวพฤษภคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่า อยากที่จะสมัครเรียนนะคะ เรามีคอร์ส สอนอ่านไพ่ทาโร่นะคะสำหรับการสร้างรายได้เสริม นะคะ แล้วก็สามารถเรียน ได้ทั้งแบบออนไลน์นะคะ หรือว่าอยากที่จะเรียนแบบเจอตัวนะคะ เรียนตัวต่อตัวก็ได้เช่นกันติดต่อมาได้ คุณสามารถที่จะอ่านไพ่ได้เข้าใจแล้วก็เร็วอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงการสอนนะคะ เปิดช่องด้วยนะ และ เรามีคอร์สนะคะ กฎแรงดึงดูดนะคะ ชื่อคอร์สดึงดูดรักแท้ ใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์ที่หาทางออกไม่เจอนะคะ ยากที่จะเยียวยาแล้ว นะคะ โชคชะตาเอาไม่อยู่ ต้องมาเรียนรู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดที่ คุณสามารถเข้าไปดูช่องนิลยา Law Attraction ได้นะคะ ในการที่จะดึงดูดคนรัก ด้วยวิธีการต่างๆ ลองไปปฏิบัติตามดูก่อนก็ได้นะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขมาก ๆ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ